สวัสดีครับมาแล้วครับกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Car on tv ครับ
กับวาไรตี้ยานยนต์ที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ไปเฟ้นหาทานของอร่อยทุกตอกซอกซอยของกรุงเทพมหานคร
รับรู้ข่าวสารในแวดวงยานยนต์และพาไปชมกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมครับคุณผู้ชมจะเจอกับเราแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกวันเสาร์ทางสระบห้าเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองห้าสิบห้านาทีครับ
และแน่นอนค่ะว่าเจอกับเราสองคนแบบนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับกิจกรรมแบบอัดแน่นค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากทราบว่าสัปดาห์นี้ ฟ้าและพี่โยลินมีกิจกรรมอะไรมาฝากกันบ้างนั้น อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเลยค่ะ
กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันต่อนะครับกับรายการ Car on tv นะฮะและตอนนี้ช่วงแรกมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
สำหรับช่วงแรกฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆจาก Isuzu ค่ะ กับการแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge ขับดีๆ มีลุ้นล้าน เส้นทางที่สอง เป็นเส้นทางจากจังหวัดนครปฐมเพชรบุรี นครปฐม ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบว่าใครจะเป็นสุดยอดนักขับประหยัดน้ำมันสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ไปติดตามพร้อมกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ ช่วงควรรู้คู่รถ ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ฟ้าก็มาอยู่ที่บริษัทตีเพชรอีซูซุบริการจำกัดพุทธมณฑลสายห้าค่ะ ซึ่งฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมการแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge ขับดีๆ มีลุ้นล้านเส้นทางที่สอง จากจังหวัดนครปฐมเพชรบุรีนครปฐมการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมการแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge ขับดีๆ มีลุ้นล้านเส้นทางที่สอง จากจังหวัดนครปฐมเพชรบุรีนครปฐม รวมระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร การแข่งขันในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขับขี่ทั้งในด้านการประหยัดน้ำมัน ช่วยลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง รวมไปถึงยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ไปกับเทคโนโลยีอัจฉริยะ Isuzu Insight สำหรับผู้ใช้รถปิกอัพ Isuzu รุ่น All New Isuzu D-Max และ Isuzu D-Max Super Daylight โดยพิจารณาตัดสินอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง โดยเฉลี่ยจากรายงานการขับขี่ Isuzu Insight ด้านหลังฟ้าตอนนี้เป็นพิธีตีธงปล่อยขบวนรถการแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge ขับดีๆ มีลุ้นล้าน เส้นทางที่ สอง จากจังหวัดนครปฐมเพชรบุรีนครปฐมค่ะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปชมการแข่งขันในครั้งนี้พร้อมกันเลยค่ะ สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ผู้เข้าแข่งขันจะแวะพักที่จุดพักรถทั้งหมด สอง จุดค่ะ จุดแรกนั่นก็คือปั๊มเชลกอภูพาพัทละ และจุดที่ สอง ปั๊มเชลวีระเพชรเกษมนั่นเองค่ะ โดยหลังจากแวะทั้ง สอง จุดแล้ว จุดมุ่งหมายต่อไปของผู้เข้าแข่งขันนั่นก็คือเส้นชัยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะสำหรับการแข่งขันในเส้นทางที่ สอง ค่ะ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge ขับดีๆ มีลุ้นล้านเส้นทางที่ สอง จากจังหวัดนครปฐมเพชรบุรีนครปฐมก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามพิธีการมอบรางวัลสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเป็นรายการ Isuzu Big Day ครั้งที่สองนะคะ แล้วก็มีการแข่งนะคะ ขับรถแบบประหยัดน้ำมัน Isuzu Insight Big Challenge ด้วยค่ะ สามารถทำสถิติประหยัดน้ำมันได้อย่างงดงาม ในรุ่นนะคะ สามพัน ซีซี ทำได้ถึง ยี่สิบสี่จุดสองสาม กิโลเมตรต่อลิตร คะแนน Insight นะคะได้ร้อยเต็ม และในรุ่น สองพันห้าร้อย ซีซี นั้นทำได้ถึง ยี่สิบหกจุดสามเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ คะแนน Isuzu Insight ก็ได้ร้อยเต็มเหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าขับรถ Isuzu นั้นประหยัดน้ำมัน ก็ทำ Insight Score ได้ง่ายๆ
กิจกรรมที่ผมมาสมัครวันนี้คือว่าอีซูซุประหยัดจริงหรือเปล่าอันดับหนึ่งนะครับ สองก็คือผมต้องการให้เพื่อนๆที่ขับทุกคนนะครับ ได้ใช้ ประโยชน์ในการสมัครครั้งนี้คือขับให้เป็นประจำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะประหยัดเฉพาะวันแข่ง ขับให้เป็นนี้สม่ำเสมอครับ
ใช้เวลาเตรียมตัวในการแข่งขันครั้งนี้ครับหนึ่งเดือนเต็มๆเลยครับ ก็ได้ฝึกฝนระยะทาง เป็นระยะทางที่ใกล้ๆอะครับ อยากให้อีซูซุมีกิจกรรมแบบนี้อีกอะครับ ก็ แล้วก็อยากจะไปรอ ผู้ผู้ที่ชนะแต่ละสนามอะครับ แล้วเราค่อยเจอรอบเงินล้านกันครับ
จบลงไปแล้วค่ะสำหรับการแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge ขับดีๆ มีลุ้นล้านเส้นทางที่ สอง เส้นทางจากจังหวัดนครปฐมเพชรบุรีนครปฐมแต่ว่าตอนนี้น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหมดเวลาในช่วงควรรู้คู่รถแล้วล่ะค่ะ สัปดาห์หน้าฟ้าจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากต้องติดตามค่ะ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Car on ที วี
และต่อไปก็จะมีที่ขอนแก่น หาดใหญ่และเชียงใหม่ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ใช้รถ Isuzu เข้าร่วมการแข่งขัน Isuzu Insight Big Challenge ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ช่วงของความอร่อยมารออยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะไปหาของอร่อยทานกัน ถามพี่โยรินก่อนดีกว่า หิวหรือยังคะ
บอกได้เลยว่าพี่หิวมากและพี่ก็รอฟ้ามาหนึ่งอาทิตย์เต็ม
หนึ่งอาทิตย์เลยเหรอ
ถูกต้องและต้องบอกเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้พี่ก็ลุ้นอยู่นะฮะแล้วก็คุณผู้ชมก็น่าจะลุ้นเหมือนกันครับว่าฟ้าจะพาไปหาของอร่อยทานกันที่ไหนครับ
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอยากรู้แล้วตามฟ้าไปกันเลยค่ะ ในช่วงของเด็ดกทมสนับสนุนความอร่อยโดยใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight อยู่กับฟ้าในช่วงของความอร่อยแบบนี้กับช่วงของเด็ดกทม แน่นอนว่าฟ้าก็จะพาคุณผู้ชมไปเฟ้นหาทานของอร่อย ทุกตรอกซอกซอยของกรุงเทพมหานคร และสำหรับความอร่อยที่ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปทานในสัปดาห์นี้ เป็นเมนูของก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ไหนและจะอร่อยจริงเด็ดจริงหรือเปล่า ตามฟ้าไปกันเลยดีกว่าค่ะตอนนี้ฟ้าก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุแล้วล่ะค่ะ และที่อยู่ข้างๆฟ้าตรงนี้ ก็คือคุณลุงสง่าเจ้าของร้านนั่นเองค่ะสวัสดีคะ
ครับ สวัสดีครับส่วัสดีครับ
อยู่กับเจ้าของร้านแบบนี้ต้องถามก่อนเลยค่ะ คุณลุงว่าที่ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ครับ เปิดมาก็ประมาณหกสิบปีขึ้นไปนะฮะ
ที่มาของชื่อร้านทำไมต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุคะ
ก็ท่านภิกษุเนี่ยมาทานประจำเลยนะฮะแล้วก็ตอนที่ท่านเป็นจะเป็นผบทบนะฮะ
ค่ะ
นักข่าวทุกๆก็ติดตามท่านน่ะ
ค่ะ
แล้วท่านมาทานประจำแล้วก็บังเอิญมีเพื่อนร่วมรุ่นน่ะนั่งทานอยู่ในร้าน
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็ตำแหน่งกันนั้นก็เป็นผบทบแล้วก็ท่านก็เป็นเป็นผู้ผู้หลักผู้ใหญ่กว่านะฮะ
คือในสมัยก่อนท่านบิ๊กสุเนี่ยเป็นผบทบ
ใช่ ใช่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 
ค่ะ แล้วก็มาทานที่นี่
แล้ว อ่ามามาทานที่นี่ประจำอ่ะแล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นไงท่านก็นั่งอยู่เนี่ยก็
อืม ค่ะ
ลุกขึ้นมาทำความเคารพแล้วบางก็มีท่านหนึ่งเขาก็แซวว่าเออเจ้าของร้านมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ
อ่าหลังจากนั้นนักข่าวก็ได้ยินก็เลย
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม
บิ๊กสุ
ก็เลยเรียกกันต่อๆมาว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุและถ้าฟ้ามาถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบนี้แน่นอนเลยล่ะค่ะว่าทีเด็ดก็ต้องคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนั่นเอง
อ่าฮะ อ่า ใช่
และที่อยู่ข้างหน้าฟ้าตรงนี้มีอะไรบ้างคะคุณลุงสง่า
อ่า ก็มีที่ขายดีนะมีสามชั้นพื้นทองนะแล้วก็จะมีไส้อ่อนเนี่ยฮะอันนี้คือทานแล้วจะไม่ติดปากเหนียวเหนอะหนะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อื
มันมีกลิ่นหอมแบบ
ม ค่ะ
แบบชวนชวนรับประทานอ่ะแล้วก็มีลิ้นอ่ะลิ้นเอ็นใสๆนะ
อ่า ตอนนี้อยากให้ทีวีของคุณผู้ชมสัมผัสกลิ่นได้จริงๆ เพราะว่าน้ำซุปตรงนี้นะคะหอมมากๆค่ะ
ครับ
และยืนอยู่ตรงนี้อยากจะให้คุณลุงสง่าช่วยจัดทีเด็ดให้ฟ้าได้ทานได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อือหือเดี๋ยวเราไปรอกินรอสัมผัสสำหรับความอร่อยน้ำซุปหอมๆแบบนี้ของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อของคุณลุงสง่าเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อ ผมขอชามหนึ่ง
ตอนนี้ที่เด็ดของร้านคุณลุงสง่าก็อยู่ตรงหน้าฟ้าแล้วล่ะค่ะ คุณลุงสง่าจัดทีเด็ดอะไรให้ฟ้าทานคะ
ก็มีเกาเหลาทุกอย่างนะฮะ
นี่เลย
ครับ
เกาเหลาทุกอย่าง
ครับครับ
ในหนึ่งชามนี้มีอะไรบ้างคะคุณลุงสง่า
มีเกือบทุกอย่างที่ร้านมี
คือที่ร้านมีอะไรใส่มาในนี้หมดเลย
ใส่มาในนี้หมดเลย
แล้วทีนี้อะไรที่คุณลุงสง่าคิดว่าเป็นจุดมัดใจคนที่มาทานตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีคะ
คือเราจะจะต้องหาวัตถุดิบที่ดีแล้วก็มีคุณภาพดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามทำให้มีรสชาติที่ว่าไม่ไม่ห่างไกลจากโบราณนะฮะ
ค่ะ
คือพยายามรักษาระดับเดิมนะให้อยู่ในคงทนและมีสูตรที่ว่ายั่งยืนของคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่ทำต่อมาตลอดนะฮะ
ค่ะ อืม ทีนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะ อยากจะมาชม อยากจะมาชิมแบบฟ้าแล้ว ร้านของคุณลุงสง่าอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อยู่ที่ถนนนครชัยศรีนะฮะหันหน้าไปทางตลาดราชวัฒน์นะหรือสะพานราชวัฒน์นะประมาณแปดสิบเมตรอยู่ขวามือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงข้ามกับซอยสันติสุขเนี่ย
เวลาเปิดปิดของทางร้านค่ะ เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
ก็เปิดประมาณสักโมงเช้าถึงสี่ห้าโมงเย็นนะฮะ
ค่ะ
ก็ขายกันระยะยาวเหมือนกันนะ
อืม มีวันหยุดไหมคะคุณลุง
คือเราเมื่อไหร่เราเราเหนื่อยมากๆเราก็ต้องหยุดนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อ
คือจริงๆเปิดทุกวันค่ะ
อ่าฮะเปิดทุกวัน
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของร้านใจดีของเราด้วยขอบคุณคุณลุงสง่าด้วยค่ะ
สวัสดีครับครับครับขอบคุณครับ
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา นึกถึงรถปิกอัพประหยัดน้ำมันต้อง Isuzu D-Max แต่ว่าตอนนี้ก็หมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมแล้วล่ะค่ะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Car on TV กลับมาอยู่กับเราสองคนในรายการ Car on ที วี และช่วงนี้ข่าวสารร้อนๆประเด็นฮอตๆมารออยู่แล้วค่ะ
พร้อมเสิร์ฟอยู่แล้วละครับข่าวสารร้อนๆประเด็นฮอตๆในแวดวงยานยนต์นะครับเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วง News Car
News ค่ะ
ช่วง News Car
ช่วง News Car ในสัปดาห์นี้ฟ้าก็มีข่าวสารร้อนๆประเด็นฮอตๆในแวดวงยานยนต์มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ Isuzu Thailand Master ปีที่ เก้า สนามแรก ระเบิดศึกดวลวงสวิงยิ่งใหญ่ ณ สนาม Red Mountain Golf Club ภูเก็ต สนามสุดพรีเมียมชั้นนำของไทย มาให้ท่านนักกอล์ฟได้เปิดประสบการณ์ท้าทายทุกรอบการแข่งขัน โดยสนามแรกนี้ได้รับเกียรติจากคุณไพบูลย์ผู้เจริญ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัทตีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน พร้อมร่วมลุ้นรางวัล Hole in One สุดพิเศษ Isuzu Mu X พร้อมรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย และพิเศษยิ่งขึ้นสำหรับ Champ of the Champ ประจำรายการ จะได้รับรางวัลแพ็กเกจเล่นกอล์ฟสุดหรู ณ ประเทศไต้หวัน การแข่งขันกอล์ฟรายการ Isuzu Thailand Master สองพันสิบห้า จะดำเนินการแข่งขันสนามต่อไป ณ Mountain Creek Golf Resort and Residence จังหวัดนครราชสีมา ในวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมศกนี้ สอบถามหรือสมัครเข้าแข่งขันได้ที่สายด่วนลูกค้าสัมพันธ์ บริษัทตีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และตอนนี้ก็หมดเวลาในช่วง News Car แล้วล่ะค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารร้อนๆประเด็นฮอตๆในแวดวงยานยนต์อะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้นต้องติดตามค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน และเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับช่วงต่อไปของรายการ Car on ที วี มาถึงช่วงนี้พี่โอลินก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ถ้าพูดถึงกิจกรรมดีๆนะครับต้องมาติดตามกันในช่วงนี้นะฮะแต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่านี่คือกิจกรรมที่ Toyota ได้จัดขึ้นมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะฮะกับกิจกรรมที่แสนจะ Exclusive กับ Camry The Ultimate Experience นะครับที่พาผู้โชคดีที่ขับ Toyota Camry นะครับไปพบกับกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอนเรียนชกมวย สอนการทำอาหารนะครับและกิจกรรมล่าสุดคือการขึ้นเรือยอชต์หรูมูลค่า หกร้อยสามสิบ ล้านบาทนะฮะมาจนถึงสัปดาห์นี้นะครับเราจะไปลุ้นกันนะฮะว่ากิจกรรม Camry The Ultimate Experience นะครับจะพาไปขับเคลื่อนความสุขที่ไหนในช่วง Happy Today by Toyota ช่วง Happy Today by Toyota เจอกับผมโยรินในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วไทยนะครับในสัปดาห์นี้ผมยืนอยู่ที่ Central Embassy นะครับกับกิจกรรมที่จัดขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วสำหรับ Toyota นะครับนั่นคือ Camry The Ultimate Experience นั่นเองนะครับและต้องบอกเลยนะฮะว่ากิจกรรมในสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างอย่ารอช้าเดี๋ยวตามผมเลยครับ คุณผู้ชมครับและด้านหลังผมนี้นะครับคือหนึ่งกิจกรรมที่หลังจากลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาที่จุดนี้นะครับกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Ultimate World Premiere Movie นั่นเอง Shot and Share นะครับหลังจากถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะก็แชร์ลงไปใน ไอ จี ของคุณนะครับใครที่มียอดกดไลค์มากที่สุดนะฮะและเป็นผู้โชคดีนะครับประกาศผลรางวัลกันในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เดอะอัลติเมท นะครับห้องพักสุดหรูนะฮะหนึ่งในเจ็ดจากกิจกรรม The Ultimate Experience เป็นของคุณแน่นอนครับหลังจากที่ถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปโพสต์ลงใน ไอ จี หรือ Instagram ของคุณนะครับปิดระบบ Private หรือว่าระบบส่วนตัวนะครับเพื่อเปิดเป็นระบบสาธารณะนะครับหลังจากนั้นอย่าลืมนะฮะแฮชแท็กไปที่ Camry The Ultimate Experience นะครับแล้วก็รอลุ้นเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณมียอดไลค์มากที่สุดรางวัลก็เป็นของคุณแน่นอนครับ
เป็นยอดมนุษย์เป็นยอดมนุษย์หลายๆคนรวมๆกัน
คุณผู้ชมครับนอกจากผู้โชคดีในงานนี้นะครับจะได้ชมภาพยนตร์แล้วก็ยังได้ชมมินิคอนเสิร์ตของป๊อปปองกูลด้วยซึ่งอยู่บนเวทีแล้วครับ
อาจจะเคย มันเคยมีภาคหนึ่งมาแล้วเคยดูกันมาแล้ว
ก่อนอื่นเลยผมถามก่อนเลยนะฮะว่าทำยังไงถึงได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ค่ะก็ง่ายๆนะคะ ก็เพียงลงทะเบียนค่ะ แล้วก็ร่วมสนุกกับ Camry นะคะ ก็จะได้มาเป็นผู้โชคดีแบบนี้แหละค่ะ
และความรู้สึกเลยครับที่รู้ว่าเราเป็นผู้โชคดีแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ดีใจมากเลยค่ะ ไม่เคยได้มาดูอะไรแบบนี้เลย ก็ถ้าใครอยากที่จะมีโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ เชิญร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับอีกหนึ่งท่านที่เป็นผู้โชคดีของกิจกรรมนี้นะฮะ Camry The Ultimate Experience นั่นเองนะครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากถามนะฮะว่าพี่ได้เป็นผู้โชคดีในกิจกรรมนี้ยังไงฮะ
ครับก็เริ่ม ผมเป็นใช้เป็นลูกค้าของ Camry นะครับแล้วก็ Toyota เชิญชวนให้เข้าร่วมกับสิทธิพิเศษของ Camry The Ultimate Experience ในนั้นก็จะมีกิจกรรมให้เราลงทะเบียนเล่นเรื่อยๆครับซึ่งก็ลงทะเบียนในการกิจกรรม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับขอบคุณที่เหมือนกับ Toyota มอบประสบการณ์ดีๆ
สุดท้ายครับอยากให้พี่ได้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับอยากโชคดีเหมือนกับพี่บ้างต้องทำยังไงฮะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องเป็นลูกค้าของ Toyota ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้ามาใช้สิทธิพิเศษต่างๆตามกิจกรรมที่ Toyota มอบให้แล้วก็ร่วมลุ้นแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีเช่นเดียวกับผมครับ
โอ้โหเป็นคู่รักกันเลยนะฮะก่อนอื่นผมถามว่าพี่ทั้งสองท่านนะครับมาเป็นผู้โชคดีในกิจกรรมนี้ได้ยังไงฮะ
ก็พอดีว่า
เปิดเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนส่งลงทะเบียนเข้ามาครับ แล้วก็ได้
ก็คือแล้วก็เขาก็แรนดอมขึ้นมาเราก็เป็นผู้โชคดี แน่นอนฮะว่าเป็นผู้โชคดีความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ตกใจครับ ตอนแฟนผมรับโทรศัพท์แล้วก็ตกใจว่าใครโทรมา คือส่งชิงโชคอะไรพวกเนี้ยไม่เคยได้เลย นี่เป็นงานแรกเลยครับ ครับ ก็รู้สึกประทับใจครับ
อยากให้พี่ได้ฝากถึง โตโยต้านะครับเชิญเลยฮะ
ก็ขอบคุณโตโยต้านะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็ส่งกันเข้ามานะครับ
ครับผมนะฮะและนี่คือผู้โชคดีอีกหนึ่งคู่นั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะครับกับกิจกรรมของ Camry The Ultimate Experience นะครับซึ่งคุณผู้ชมเองก็เป็นผู้โชคดีแบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับเพียงแค่คุณเป็นผู้ใช้รถ Toyota นะครับแต่น่าเสียดายครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วในช่วง Happy Today by Toyota ช่วงที่จะพาคุณมาพบกับกิจกรรมดีๆทั่วไทยนะครับแต่สัปดาห์หน้าผมยังคงมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาฝากกันอีกอย่าลืมติดตามนะครับแต่ตอนนี้ส่งกลับไปที่สตูดิโอเลยครับ และตอนนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วละครับ
และกลับมาพบกันใหม่ในรายการ Car on TV ทุกวันเสาร์ทางช่อง ห้า เวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงห้าสิบห้านาทีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ